ก็เ้ามาสินย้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 ้ไปกอนะหิวแล้วเฮ้ยดูนั่นดิอ้า้ยได้อเอออะไรก็ได้หิวแล้วตอนนี้มาต่อ ยก็แต่ทำไมบรรดาอยู่คนเดียวอ่ะเออน่าดิพวกเราไปชวนเขาเล่นด้วยดีกว่าไหมโอเคไปแอ้ะเอาเมีอะไรกันเอ้านึกว่าอาจารย์สกปรตตัวจริงซสิเนี่ยจริงๆไม่ได้ตรงนี้คนเดียวอ่ะมาได้กับพวกเราไหมไปเถอะไปขับรถอะอย่าอายมาลไม่ได้เกียดหรอกก็อยากไปเล่นด้วยนั่นแหละแต่ช่วงเนี้ยโควิดระบาดอยู่นะไม่กลัวนบ้างเหรอ โควิดมันก็ระบาดอยู่หรอกแต่ก็แบบมันไม่ได้ระบาดแถวนี้ไงพี่ซีก็กลัวไปได้เป็นจะน่ากลัวเลยเนี่ยพวกเราก็เล่นแบบนี้กันทุกวันเนี่ยกอดตอนเนี่นก็เลยกอดกอกอดเป็นอะไรเล่ยฉลาดใจกันไปเดี๋ยวติดโควิดกันหมดอ่ะคอยดูไม่ติดหรอกน่าจะกลัวเลยแล้วแต่ไม่ใช่ก็ตามใจเราวังโควิดเดี๋ยวกคนโอ้กลัวไปยาก อย่าเข้ามาอยเข้ามาไม่ไดเไปอนเลยอไดจะสยมามานี่ขนมอนรปะเดี๋ยวหยิบให้เอาสิพี่ัวนันนึงนึงนะเอ้ยจามซะละเอออากอนะขอนึ่งงนขอนึงนอันนี้อ่ะออสการมาครับ พี่นางโอเคลองถ่ายตองค่ะไม่ไรแต่ G ไม่มาก็นกว่าเต็มแล้วกินน้ำดีกว่าเฮ้ยได้เหยื่อนะพอดีเลยเราขอกินด้วยได้ไหมก็ไปดิขอบคุณนะเพื่อนฮ้ยขอกินบ้างดิอย okay. <e ่ากินหมด เมื่อวานพี่น่าว่าเป็นที่โรงเรียนกับพ่อปะก่อนจะเมื่อวานปะวันนี้เล่นกันสนุกดีเนาะวันหลังอ่ะค่อยเล่นกันอีกนะสนุกดีเออเจ้าไปก็เสียดายเนาะพี่ซีไม่ได้มาเล่นกับพวกเราด้วยใช่อะไรนะเขาไม่รู้ ขอโทษค่ะพี่นาไม่เป็นไรน้องพายคนกันเองเฮ้ยไจตันเธอแค่ขี้มูงเสร็จแล้วทำไมอ่ะหน้าถือเหรอแค่ขี้มูงเองออสการ์ถือแล็กหนาไม่เป็นไรนี่เห็นไหมแต่ไม่ถือเลยเออต้องเข้าไปเตือนสักหน่อยแล้วนังผีท่านมาสนุกถลทแล้วพี่สี เด็กๆรู้ข่าวกันหรือยังข่าวแล้วครับก็คนในหมู่บ้านติดโควิดนะรู้ข่าวกันหรือยังอ่ะฮะติดโควิดเห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อเอ้าเด็กพวกนี้เตือนแล้วไม่ฟังกันเลยอ่ะ

แม่แกโหดเนาะดาทะลุโทรศัพท hey, ์มาเลยอะเฮ้ยแ่บ้านดีกว่าแม่ะม่อเออตามเลยกลับบ้านดีกว่าแม่ไม่เจอ่อโทษนะไม่เจอกันนะทุกคนโอ๊ยน้ำมูกไหลอเต็มมือเลยอะุแม่ไม่อยู่ Oi! รีบบอกเพื่อนว่าเราขี้ไม่หมินหิว่ามีอะไรกินบ้าง,ง่เ,เกือบไปละมะนาวมากินหน่อยดิอยากกินอะไรไปเปรี้ยวฮะทำไมเ่เนี่ยทำไมกินทาไไม่เปรียวน่เยเน,นเกมดีกว่า เฮ้ยคันเฮ้ยคันเฮ้ยทำไมเราเป็นผืนเยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ยยังคันเลยทางนี้ก็เป็นโอ้โคกันที่คอ ขี้เองครับโซฟม์อะขาดทั้งตัวเลยครับปวดขึ้นเลยเห็นไหมอาการอย่างนี้ยหนูว่าพี่นาต้องโทรไปหาพี่ซีดูปะต้องไปถามดูอาการโควิดอ่ะมันเป็นยังไงโทรคศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ฮัลโหลพี่ซีเออเนี่ยอาการของการเป็นโควิดอ่ะมันมีอาการอะไรบ้างคะอาการเหรอใช่ก็จะมีน้ำมูกไหล เต็มมือเลย่ะลิ้นไม่รับรสเฮ้ยทำไมไม่มียรเนี่ยแล้วอะไรอกรีกอะคะพี่ซีจมูกไม่ได้รับกลิ่นเอ๊ะว่าแต่ทำไมเราขี้ไม่เหม็นเนี่ย,ยแล้ว,แล,วแล้วมีอะไรอกรีกอะคะเป็นผื่นขั้น เฮ้ยคันเฮ้ยคันพี่จีคะงั้นอาการเบื้องต้นนี้เป็นอาการของโรคโควิดใช่ไหมคะงั้นรูกโรคโควิดหมดเลยอล้ดิเฮ้ยคันเฮ้ยคันเป็นยังไงกันบ้างเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละคันซีโอ้ไม่ได้ยังไงจบอะไรเนี่ยแล้วคันตั้งตัว เน да <c oughs> ี่ยที่ผ่านมาเคยเว้นระยะห่างกันบ้างหรือเปล่าแล้วกินน้ำแก้วเดียวกันบ้างหรือเปล่าผมสองคนเองครับเฮ้ยได้เหี้นะพอดีเลยอะเราขอกินด้วยได้ไหมก็ไปดิ ขอบคุณนะเพื่อนนี่ขอกินบ้างดิอยากกินหมดเรารังมึงกันบ้างหรือเปล่าลนะ่ะเวลาจับสิ่งของอะไรอ,ะอ่ะชัาวอ้ยจามซะละเออเอากี่อันนะเอาวขอหนึ่งอันขอหนึ่ง,งอันอี่นางโอเคเองพายท่านค่ะถ้าอย่างนั้นนะทุกคนก็เสี่ยงที่จะเป็นโควิดกันนั่นแหละงั้นเอาหน้ากากนี้ไป เดีก hey, ็ร oh, ีบไปโงพยาบาลซะพี่ไปก่อนล่ะทุกคนร้อนจรนะรล้ผลตรวจน่าจะมาล่ะอ่าผลตรวจมาแล้วนะครับคนไข้คนไข้ครับ น้อยคนหนึ่งผลตรวจนะครับของคุณผลตรวจป็น<ถ>บัวทุกคนพวกเราเป็นโควิดไม่น่าเลยไนปเชื่อใจเพื่อนเลยไม่น่าอยู่ใกล้เพื่อนเลยน่าจะล้างมือให้ใหม่กว่านี้อะทอ้อไม่น่ากิน เชื่อเพื่อนเลยทุกคนคุณเราาถึงเวลาต้องแยกแยะตักงหาตัวแล้วแหละเป็นยังไงบ้างาคะทุกคนถ้าชอบคลิปดาบพิฆาอสูนนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อให้บัวมีกำลังใจในการทำคลิปดาบพิฆาตอสูน EP ต่อไปค่ะและก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางทุกทางนี้เฟซบุ๊กทางนี้ที่อบทงนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไม่ต้องเป็นแบบวันดีเพราะวันเพราะวันนั้นเอาละเอาเออใช่มาล้างอ่ะพวกเราคนเล่นหนักอ่ะกูเลยก็แค่ขี้มูกเองอ่ะเอาไม่ลุกแรงอะไรเพี้ยนอย่าแรงตายนะอย่าแรงตายนะที่ผ่านมาเคยล้างเจลล้างมือด้วยเจลก็พอบ้างลูกสา ที่ผ่านมาเอไหมที่ผ่านมาเคยรั้งเอ้ยอะไรเียี่บ้าม่อกี้คูณทำอะไรที่บ้านเมื่อกี้มองกันเอาไว้สามสองหนึ่